แล้วก็หาเงินเยอะๆเมื่อรวยแล้วจะมีความสุข ซื่อสัตย์มาก แล้วบุญเก่าทำให้มันรวยจริงๆแต่หาความสุขไม่เจอ มีแต่ความสะดวกสบาย ความสะใจ ซื้อทุกอย่างนะรุ่นใหม่มาก็ซื้อสะใจไม่กี่วันมันก็ออกรุ่นใหม่อีก นะมะเราถูกสอนให้ไปตามโลกภาษาอังกฤษบอก follow is mean behind ตามไปว่าไม่ทัน มันออกรุ่นใหม่อยู่เรื่อย นะก็ทีนี้เราคิดไม่ออก นะ7 ปีสุดท้ายก็คือ อ่อนแรง อยากได้เงินก็มีเงินแล้วแต่หาความสุขไม่เจอ มันเบื่อมาก เบื่อมาก นะเพื่อนพวกไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยนะเราไปลุยกันที่โน่นนะพวกเขี้ยวลากดินทั้งนั้นไปแข่งกันที่โน่นเราผลิตคอมพิวเตอร์ขายไปทั่วโลกเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่ผลิตคอมพิวเตอร์ขายทั่วโลกแทงคอมพิวเตอร์ TWC นามสกุลตั้งวงชัย
อืม
นะ
สี่
เพื่อนฝรั่งเขาก็บอกว่าอยากเงินก็เต็มบ้านเลยเบื่อทำไม ไม่ได้เบื่อเพราะไม่มีเงิน ไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีเงิน แต่มันทุกข์เพราะมันเบื่อโดยที่ไม่รู้เหตุผล ถ้าเรารู้ที่มาของความเบื่อเราเป็นคนนักแก้ปัญหาอยู่แล้ว เราไม่กลัวปัญหาการทำงานคือการแก้ปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาเราก็มีงานทำ นะครับ เบื่อ เหมือนเราเป็นนักมวยเราขึ้นไปเวที ชกเราไม่ชกเขาเขาก็ชกเรา นะพอเขายกมือให้เราชนะปุ๊บเราก็เกือบตายเหมือนกัน แพ้ก็เจ็บชนะก็เจ็บทีนี้มันก็บอกแล้วยังไงล่ะ อะไรคือความสุขล่ะ พอมันเบื่อปุ๊บเราคิดปุ๊บเราก็เป็นคนไทยเพราะกูบางครั้งก็คิดตามภาษาไทยบางครั้งก็คิดตามภาษาอังกฤษเนาะความรู้ก็บอกว่าก็ไปเที่ยวสิทำไมโง่จัง เราแก้ความเบื่อโดยการไปแสวงหาความสนุกสนานความเพลิดเพลินมากลบเกลื่อนความเบื่อเท่านั้นเองพอกลับมามันก็เบื่ออีก เป็นอย่างนี้ไม่ใช่7 วันนะ7 ปี วินาทีนั้นฆ่าตัวตายก็ได้ยิ่งเราหลงตัวเองว่าเราเก่งสำเร็จในชีวิตตอนนี้เราไม่เก่งเราแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้นั่นน่ะเป็น7 ปีที่ทุกข์มาก ไม่ใช่ทุกข์เพราะไม่มีเงิน ทุกข์เพราะมันเบื่อจำเจซ้ำซาก ตื่นเช้ามาก็หาเงินหาเงินหาเงิน พอเบื่อมาก็ไปเที่ยวลาสเวกัสไปเล่นการพนันไปกินเหล้าเต้นรำยิงนกตกปลาตีกอล์ฟทำทุกอย่างที่มนุษย์ต้องการทำ มันก็ลืมชั่วคราวกลับมามันก็เบื่ออีก นะอันนี้พ่อครูเล่าเหตุการณ์ว่าทำไมศูนย์พลาญข่อยเกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับแล้วก็คืนสุดท้ายที่มันจะเปลี่ยน นะ กลางวันเราไปบริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์ กลางคืนก็แยกย้ายไปดูแลร้านอาหารเรามีหลายร้านพี่น้องกันกลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งหิ้วเงินสดกลับบ้านทุกวัน วันนั้นเด็กๆเขาเคลียร์บัญชีเสร็จเราไม่กลับ เราล็อกประตูร้านอาหารนะ เราก็มี หิ้งเขาเรียกว่าหิ้งพระ นะ ลงไปกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าเรื่องหลุดเรื่องพ้นมีจริงพร้อมละ ถ้าพระพุทธเจ้ามีจริงต้องช่วยให้พ้นทุกข์ถูกบังคับให้นับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่กำเนิดทำไมมันทุกข์ขนาดนี้ เราคนชอบโทษอย่างอื่น เราไม่เคยศึกษาเลยพระองค์สอนอะไร เราไม่เคยศึกษานะ พอท้าทายพระพุทธเจ้าปุ๊บก็นั่งหลับตาไม่เคยฝึกสมาธิ ไม่เคยเจริญสติ ไม่เคยปฏิบัติธรรม ก็นั่งหลับตาไอ้นิสัยไม่ดีของเราคือว่าได้ยินปุ๊บก็เอามาคิดให้เขาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเห็นปุ๊บก็เอามาคิดมันทำอย่างนี้เพื่ออะไร เราเป็นนักคิดไงเราถึงสำเร็จในชีวิตในทางโลกแต่ในทางธรรมเนี่ยชีวิตต้องบอกว่าบัดซบ นะ ก็คิดอีกเอ๊ะแอร์นี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆแพงก็แพงทำไมมันดังจัง มันได้ผลนะ มันได้ยินเสียงด้วยหูมันก็ดึงมารู้ที่ใจมันมีพลังงานอย่างหนึ่งดึงขึ้นดึงลงเนี่ยตัวเราเต้นเหมือนคนเข้าทรงปับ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 มันมีพลังงานอย่างหนึ่ง นะ มันกระแทกนั้นประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงได้ ทีนี้มันก็พลิกกลับมามันก็หมุนอย่างนี้เหมือนเครื่องซักผ้า ตัวโยกไปหมดเลย เห็นไหมเราเป็นโทสะจริตนะนักเลงเรียกพวกกูพี่ตัวเล็กๆเนี่ย ร้ายมาก นะมีเงินทำอะไรก็ได้ มันก็เอาไอร้อนเราเป็นธาตุไฟโทสะมันก็เอาไอร้อนผลักออกมามันดันพึบพึบพึบเหมือนตัวเองลอยได้ตอนนั้นไม่ลืมตาลอยได้จริงๆหรือเปล่าเบา ปึ๊บเบาปึ๊บเบา นะ สักพักมันเสร็จแล้วทีนี้มันก็เหมือนเครื่องฉีดน้ำตั้งแต่ปลายเท้าเราเนี่ยขึ้นมา บนผิวหน้าทั้งหมด เหมือนมันชาหมด ทีนี้เหมือนเครื่องเจาะเข็มเล็กๆนี่เจาะที่เส้นผมปั๊บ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  ตอนนั้นรู้สึกกลัว มีสติตลอดแล้วเห็นกระบวนการทำงานของหมด โชคดีมากบุญเยอะมากที่ไม่รู้ภาษาพุทธ ถ้าเรารู้ภาษาพุทธเราจะแอบดูว่าอันนี้มันเรียกว่าอะไร ยังมีตัวแอบดูอยู่มันไม่เป็นหนึ่งเดียวกับมันเพราะเราไม่รู้เราก็เป็นมันเลยเราก็รู้กระบวนการทำงานเราไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไรอายตนะหกคืออะไร ไม่รู้ แต่เห็นแล้วกระบวนการทำงานของร่างกายเรา นะครับ ทีนี้พอเรากลัวปุ๊บมันมาหมุนหัวเลย เหมือนไม่มีกระดูก เหมือนหมุนรอบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วน่าจะแค่นี้แหละ แต่พอกูรู้สึกว่ามันหยุดไม่ได้มันไม่มีกระดูก มันสลัดความกลัวออก ไม่ออก ไอ้ความเบื่อเนี่ยมันลอยขึ้นมา ความเบื่อชนะความกลัวได้ มันเห็นเบื่อบอกเฮ้ย อย่าอยู่ไปทำไมพอเรายอมปุ๊บมันระเบิดตุ้มหงายลงไปเลยฮะ นะถึงเข้าใจว่าที่เขาบอกว่าสว่างสงบสะอาดมันคืออะไร แล้วก็นอนดื่มด่ำตรงนั้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมง นะรู้ตัวตลอดนะ พอลืมตาปุ๊บดูนาฬิกาตีสามพอดีนะจากเที่ยงคืนถึงตีสาม นะที่ว่าเรียกว่า3 ชั่วโมงบรรลุธรรม พอลืมตาก็สว่างหลับตาใหม่ก็สว่าง แต่มันไม่คิด ไม่มีกลางวันกลางคืน นะ ลุกขึ้นมาเดินไปตู้เย็นนะแอร์เปิดเย็นสักหมดนะแต่เหงื่อเต็มบ้าเต็มเลยมันแรงมาก เหมือนเราเหาะได้ เหมือนตัวเบา นะไปเปิดน้ำมาดื่มเสร็จ ก่อนจะนั่งนั้นก็ไม่มีศีล ไม่โกหกลูกค้ามาร้านอาหารเราไม่มี MSG ไม่มีผงชูรสไปตรวจ ในครัวไม่มีจริงๆไม่มีแต่มันผสมในน้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละคือเราตอนอยู่ทั้งโลก นะ เราพูดไม่จริงเพราะเราอยากได้ของเขา วินาทีนั้นหลังจากดื่มน้ำเสร็จบุหรี่อยู่ในกระเป๋าเวลานั่ง ยังโกหกลูกค้ามายังสูบบุหรี่เอาบุหรี่ขึ้นมาสูบไม่ได้ สูบบุหรี่21 ปีวันหนึ่ง 3-4 ซองเพราะเป็นคนคิดมาก ยิ่งวันไหนประชุมเที่ยวดึกๆเนี่ยสูบจนมือนี่ดำปากดำหมด นะ คือใช้ชีวิตเรายังแบบนั่น ความสุขเราเกิดว่าจากการไปตีกอล์ฟ นะ เพื่อนพ่อครูไอ้เรียกว่าตุ๋ยชิคาโก้เนี่ยเป็นลูกเศรษฐีในเมืองไทยเหมือนกันนะไปตีกอล์ฟถ้าตีปุ๊บด่าพ่อแม่ตัวเองแล้วก็ไอ้ไม้ตัวนี้ถ้าเจอต้นไม้ปุ๊บงอเลย ตอนนั้นเราเข้าใจว่าไปปลดปล่อยไปคลายอารมณ์ไปผ่อนคลายอารมณ์จริงๆแล้วหลังจากระเบิดแล้วพวกเราไปสร้างอารมณ์ใหม่อารมณ์สะใจมากลบเกลื่อนอารมณ์เบื่อเท่านั้นเอง เล่นนกกระจอกไพ่นกกระจอกกัน3 คืน 4 วันอยู่ในห้องแอร์ไม่ใช่สูบบุหรี่ทีละมวนนะ ทีละ4 มวนคนละมวนฉันเป่าเธอเป่าเธอบัดนี้3 คนนั้นเป็นมะเร็งตายหมด เดือดรอดมาคนเดียวมันเป็นบุญเก่า นะใช้ชีวิตแบบก็มีเงินแล้วไง เราคิดว่าความสะใจ เราไปเอาภาษาฝรั่งมาอย่างนี้ convenient แล้วก็รู้สึก feel comfortable แล้วก็ feel happiness ต้องสะดวกก่อนค่อยรู้สึกสบายนั่นคือความสุข เราจะบริโภคนิยมเห็นไหม มันร้อนปุ๊บเปิดแอร์ มันเบื่อปุ๊บไปเที่ยว มันช้าปุ๊บขี่เครื่องบิน เราหนีทุกข์ตลอดเราจึงไม่เห็นธรรมไม่เห็นความจริงว่าเรามีทุกข์เป็นประธาน ไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม เพราะกูเห็นทุกข์อยู่7 ปีสุดท้าย ทุกข์แบบสุดๆเลยจนชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ยิ่งเราเก่งเราหลงกับตัวเองเก่งเราแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เราเบื่อโดยเราแก้มันไม่ได้ หลังจากวินาทีระเบิดปุ๊บ คนที่มันเบื่อถูกระเบิดทิ้งไปแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนเบื่อ เราไม่มีคนเบื่อแล้ว วินาทีนั้น พ่อครูเลิกนับถือพระพุทธเจ้าทันที เพราะคำว่านับถือมันหยาบไปบูชาถวายชีวิตพระองค์ ในขณะที่คนคนหนึ่งไม่รู้เรื่องศาสนาเลยแต่วินาทีนั้น เพราะคำว่านับถือมันหยาบไป นะ อย่างตอนนี้เรานับถือมันเป็นแชมป์โลกพอมันเลิกเป็นแชมป์โลกเราเลิกนับถือมัน แต่คำว่าบูชาเนี่ยพระพุทธองค์จากเราไป 2,000 กว่าปีเรายังกราบไหว้บูชาพระองค์อยู่มันเกิดจากศรัทธา มันเกิดขึ้นทันทีเลยฉับพลัน อันนี้เขาเรียกว่าซาโตริ สายเซนเขาบอกพลิกจิตเท่านั้นเอง แค่พลิกจิตเท่านั้นเองชีวิตเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยเปลี่ยนเวลานั้นเลยแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้32 ปีมาอยู่ที่นี่ ไม่มีปวดหัวแม้แต่หนึ่งครั้ง ชีวิตเราเป็นนักคิดคิดจนอยากได้เงินก็ได้เงินมันมีของแถมมันด้วยเป็นไมเกรนเป็นความเครียดลงกระเพาะ <laughs> กำลังจะเป็นโรคหัวใจแล้วมันดันขึ้นมาบังเอิญบุญเก่ามันระเบิดก่อน หายเดี๋ยวนั้นเลยไมเกรนอะไรแล้ว32 ปีทำไมมันไม่ปวดหัวเพราะกูเห็นนะอ๋อ ปวดหัวมันคือผลของมโนกรรม บางคนแย้งว่ากูฉันคิดดีมีอะไรไม่ดีไอ้คิดดีนั่นแหละตัวดี คิดดีคิดชั่วถ้าอาจารย์พุทธทาสอยู่บอกก็จันไรเหมือนกันคิดเพราะคุณอยาก เรามีอนาคตเราถึงคิดวางแผนไงแต่32 ปีมันไม่มีอนาคตแล้วมันไม่ต้องคิด เดี๋ยวพาท่านเดินทุกอย่างทุกอย่างในนี้เนี่ยทุกอาคารเนี่ยพ่อครูออกแบบไม่ถึง10 นาทีทั้งหมดออกมาจากข้างใน เราอยู่ว่าเราจะสร้างทำไมเพื่ออะไรไม่ต้องไปสวยหรูหราสร้างมาทำประโยชน์อะไรเดี๋ยวมันก็ออกแบบมานะคือว่า คือเราไปเจอคำว่าง่ายคือถูกต้อง มักง่ายได้ยากแต่ง่ายคือถูกต้องแต่ตอนนี้ชีวิตเราพัฒนาจนวุ่นวายไปหมดเลย ง่ายๆไม่ชอบชอบวุ่นวาย เห็นไหม ชอบแพงๆมันถึงจะดี เห็นไหมอยากได้รถเบนซ์ก็หาเงินก็ซื้อรถเบนซ์มานะ ล้างเช้าล้างเย็นรักยิ่งกว่าลูกอีก พอเขาโยนก้อนหินใส่ตุ้มไปเนี่ยรถเบนซ์มันไม่เจ็บนะเราเจ็บ มันทำให้เราเจ็บมันดีได้ยังไง แต่ความรู้ผิด มันให้เราไปหลง ถามว่าเอารถเบนซ์ให้ทาซานเอาไม่ทาซานเอารถเบนซ์ให้เธอบอกเฮ้ยเอาไปทำไมฉันไปไหนฉันก็โหนไปเลยไม่ต้องใช้น้ำมัน นะหิวก็กินง่วงก็นอน เพราะอะไรเพราะมันไม่มีความรู้ผิดมันไม่มีอวิชชา แต่พวกเราถูกสอนเข้าไปโรงเรียนพุทธสอนให้เป็นนักคิดต้องชนะถึงจะดีแพ้คือไม่ดี แต่ในทางธรรมมันกลับกันนะแพ้เป็นพระชนะเป็นมารเรายอมแพ้คนเพื่อชนะกิเลสดีกว่าแพ้กิเลสเพื่อชนะคน เราก็ไม่ทุกข์แล้วไง ที่ผ่านเราทุกข์เพราะเรากลัวแพ้ ชนะแล้วดีใจ2 วันกลัวแพ้อีกมันจะมาแย่งชิงอีก เมื่อไหร่มันจะ settle down เมื่อไหร่มันจะสงบนิ่ง นะเพราะกูหลงไป40 ปีเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ สู้ตาย สู้จนวันตาย ยกตัวอย่างเราสร้างตึกขึ้นมา10 ชั้น กำลังจบเป็นลงไปนอน นอนไม่ได้ข้างๆมันมี100 ชั้น เดี๋ยวกลัวมาดูถูกเราอีก กัดฟันสู้ทนสร้างมาถึง99 ชั้นกำลังจะขาดใจตายเฮ้ยตายไม่ลงอุตส่าห์ตั้งใจมาตลอดชีวิตอีกแค่ชั้นเดียวแต่มันไม่มีแรงแล้ว ยังเรียกลูกเรียกหลานมาสร้างต่อกลัวมันไม่ทุกข์เหมือนเรารุ่นต่อรุ่น เอากลัวมันไม่ทุกข์เหมือนเรา เหมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเฒ่าแก่คนหนึ่งที่อุบลนะตอนนี้เมียเขายังอยู่96 ปีเป็นรุ่นศิษย์รุ่นแรกของพ่อครูมาจากอเมริกานะแต่สามีเขาตายก่อน นะปวดขาปวดอะไรกินยาก็บอกเอารถ10 ล้อขนเลยทั้งยาจีนยาไทยยาฝรั่งเนี่ยมันก็ไม่หายไง พ่อครูไมกาจะไปนั่งปุ๊บพอลมปราณมันเดินปุ๊บแกก็หายทีนี้ติดตามพ่อครูไปเผยแพร่ทางเหนือแกก็ไปไปที่ไหนแกก็ไป ครั้งสุดท้ายแกก็มาปวดอีกมันย้ายความปวดมันไม่ใช่เราอักเสบนะ อายุมากแล้วเนี่ยเลือดลมมันไม่วิ่ง พอมานั่งหมุนลมปราณปุ๊บมันก็สบายแล้วทีนี้ก็ไปยุ่งกับลูกหลานอีกก็ไปเครียดมาอีกความเครียดเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันเราไม่ทำงาน เลือดลมมันไม่วิ่งมันก็ไปกดทับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆเห็นไหมพอเสพสารพิษเข้าไปเนี่ยมันก็ขับออกมาไม่ได้เป็นสารตกค้างมะเร็งสาเหตุหนึ่งเกิดมาจากความเครียด มันก็ตกค้างกลายเป็นเนื้อร้าย นะเพราะครูพูดมาตั้ง3 ปีตอนนั้นหมอเหมือเขาด่าแต่ตอนนี้คุณหมอเข้ามาเยอะมาก โรคหลายโรควิทยาศาสตร์การแพทย์รักษาไม่ได้ เอาให้จิตรักษา อันนี้คือผลพลอยได้ที่ปฏิบัติแนวที่เราปฏิบัติมันไม่มีแนว วิธีของศูนย์พลานข่อยคือไม่มีวิธีทุกคนไม่เหมือนกันหมดจะไปบังคับให้เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันหมดฝึกสมาธิเจริญสตินะครูบาอาจารย์รูปหนึ่งอย่าเอ่ยชื่อท่านธรรมดาเอ่ยไม่ผิดหรอกท่านถือว่าเป็นศิษย์ผู้น้องพ่อครูนะเป็นชาวญี่ปุ่น นะบวชมา38 พรรษาแล้วตอนนี้ก็ออกไปแต่งงานไงมัวแต่ฝึกสมาธิเจริญสติเราไปเข้าใจว่า ฝึกสมาธิเจริญสติเป็นการปฏิบัติธรรมอันนี้เข้าใจผิดครับ อันนั้นเป็นแค่วิธีฝึกสมาธิเจริญสติไม่ใช่ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมต้องไม่มีการฝึก เหมือนทุกท่านนั่งอยู่ที่นี่ ย้อนกลับไปตอนที่เราเกิดใหม่มีใครจำได้ไหม เราเกิดมาวันแรกทำไมเราร้องไห้ ทำไมเด็กมันไม่หัวเราะ ดีใจจังเลยฉันเกิดแล้วอยู่ในท้องคุณแม่อึดอัดหน้าดูมันร้องไห้ทำไม เขารู้ว่าจากนี้ไปฉันทุกข์แล้วนี้ทุกข์เพราะเกิดแล้วมันร้องไห้เลย เขาจำได้หมายรู้ นะ ทีนี้เกิดมาปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนไปส่งมาใจไปโรงเรียนสอนวิธีหายใจไหมไม่ทำไมมันหายใจเป็น แล้วมันซื่อสัตย์ด้วยเรานอนหลับทุกคืนมันไม่อู้มันบอกว่าเธอหลับฉันก็หลับด้วยสัก20 นาทีได้ไหมเราก็ตายถามว่าใครหายใจ นั่นแหละคือธรรมะ ไม่ต้องฝึกไม่ต้องเรียนมันเป็นปกติอยู่แล้ว หลายปีก่อนมีเด็กสาวคนหนึ่งท้องก่อนวัยคลอดเสร็จปุ๊บเอาไปทิ้งที่สะพานลอย กรุงเทพเขาก็สืบหาว่าแม่เป็นคนไหน ทีนี้พวกถามเด็กที่นี่มาเรียนที่นี่ว่าเด็กที่บ้านเป็นคนชนบทเลี้ยงไก่ไหมเลี้ยง มันออกเป็นลูกหรือออกเป็นไข่มันออกเป็นไข่ฟองหนึ่งใช่ไหมทีละฟองแต่หลายๆฟองออกแล้วมันทำยังไงมันก็ฟักไข่ เป็นลูกแล้วมันทำยังไงมันก็คาบลูกมันออกมาสอนลูกมันทำมาหากินถามเด็กๆว่าเคยเห็นแม่ไก่วางแผนเอาลูกไปทิ้งสะพานลอยไหม บอกไม่มีเพราะอะไรเพราะมันมีคุณธรรม คุณธรรมคือคุณสมบัติตามธรรมชาติไม่ต้องเรียนไม่ต้องสอน พวกนี้สอนเข้าหูซ้ายออกหูขวา มันมีคุณธรรมอยู่แล้ว ปลาน้ำจืดปลาเป็นทวนน้ำปลาตายตามน้ำทำไมมันรู้ว่าต้องทวนกระแส ทำไมมันรู้ว่ามักง่ายตามกระแสไปออกทะเลมันตายหมดเพราะมันมีสัญชาตญาณ ญาณรู้ซึ่งเป็นสัญญาในอดีตชาติมันจำได้หมายรู้ว่ามันต้องทวนกระแสแต่พอเราไปโรงเรียนปุ๊บ เราจะถูกความรู้ผิดครอบงำกลัวจะตามเขาไม่ทันก็วิ่งไปตามเขาตามไปว่าไม่ทัน follow is mean behind ตามไปว่าอยู่ข้างหลังมันเปลี่ยนรุ่นใหม่ทุกวัน หลังจากพ่อครูเจอสภาวะนั้นปุ๊บ ลูกสาวคนโตขวบเดียว น้องคี ลูกชายคนเล็กน้องดอนอยู่ในท้องแม่เขาเดือนหนึ่งดังนั้นยังไม่รู้ด้วย หยุด ไม่ได้อ้างว่าลูกยังเล็กอยู่ พาแม่เขานั่งเขาก็นั่งเบี่ยงได้เขาก็อาเจียนอาเจียนเหมือนคนแพ้ท้องไปหาคุณหมอตั้งท้องเดือนหนึ่ง พ่อครูก็หยุดชีวิต รอเขาคลอดเสร็จครบ6 เดือนแล้วก็อุ้มเด็ก2 คนนี้จากเมืองนอกไม่ใช่มาอยู่บ้านนอกนะ ตอนนั้นไม่มีทางเข้ามาสะพานเขาไม่สร้างให้เข้าไม่ได้เราต้องเรือนั่งเรือข้ามมา มาอยู่ในป่านี้เนี่ย11 ปีไม่มีไฟฟ้า ถ้ามันไม่เห็นตรงนั้นมันกล้าไหม เห็นอะไรพ่อครูบอกหน่อย เหมือนถ้าท่านผู้ใดมานอนอยู่ในห้องนี้ ตี 2ไฟไหม้ถามว่าท่านจะหนีไหม เห็นแบบนั้นแหละครับ ไม่มีเหตุผลสัญชาตญาณก็หนีเราเห็นอะไรเห็นชีวิตอะไรเฮ้ยมันไร้สาระ มันร้อน หยุดเลยไม่หาเหตุผลก็ถอยมา คือเห็นแบบนั้นนะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเราเข้าใจคำสอนพุทธเจ้า โดยไม่ต้องไปอ่านพระไตรปิฎก ตอนนี้อ่านอ่านอ่านแล้วไปแปลว่าอะไรอวิชชาแปลว่าความไม่รู้คือความโง่ใส่วงเล็บนะเรากลัวเราโง่เราก็เรียนจนจบด็อกเตอร์ จบด็อกเตอร์ทางภาษาศาสตร์ออกมาคุยกันไม่รู้ภาษา ยิ่งเรียนยิ่งไม่รู้ ไปเอาความรู้ของคนอื่นมาเป็นความรู้ของเราเป็นอัตตาขึ้นมา ยิ่งเรียนยิ่งไม่รู้ คิดตามกรอบองค์ความรู้ไงคิดนอกกรอบไม่ได้ทีนี้มีคนมาสอนจิตวิทยาคิดบวก คุณเปลี่ยนจากคิดลบไปอยู่ในกรอบของคิดบวกมันก็อยู่ในกรอบเหมือนเก่า ถามว่าทำยังไงไม่ต้องคิดลบได้ไหม ก็ไม่ต้องคิดบวกมีหน้าที่หายใจก็หายใจไปมีหน้าที่ทำงานก็ทำงานไป เขาบอกไม่คิดได้ยังไง ทำไมจะไม่ได้ สบายกันอีกตำรวจก็ไม่จับแสดงว่าไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องขอวีซ่าไม่ต้องเสียเงินก็ไม่ต้องเหนื่อย แต่กิเลสเรามันเคยชินแล้วคิดนะกลายเป็นว่าเราเลิกคิดไม่เป็น สร้างมโนกรรมตลอด คิดดีก็กังวลมากกลัวงานมันไม่เสร็จจนไม่หลับไม่นอนสุดท้ายก็หาเงินมารักษาโรคมะเร็ง ทั้งหมดคือเราไม่เข้าใจความจริงเราไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไร และตอนนี้พ่อครูอยู่ที่นี่32 ปี แรกๆพ่อครูทำอะไรก่อนยังไม่เปิดศูนย์นะอยู่ในไร่แหลมทองทำเกษตรเพื่อชีวิตมิใช่เพื่อธุรกิจทำมาหากินไม่ใช่ทำมาหาขายทำอยู่ทำกินทำทานทำเพราะทำทำไมต้องทานอะไรยังไม่รวยเลยทานนี่สำคัญที่สุด ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ทานศีลภาวนาคือหน้าที่ของเรา ไม่มีต้นทุนไม่มีกำไรไม่มีขาดทุนไม่มีราคามันมีแต่คุณค่าสำหรับชีวิต ภูมิปัญญาไทยเราเนี่ยตั้งแต่โบราณเนี่ยเขาทำมาถูกแล้วแต่วัตถุนิยมสอนให้เราเนี่ยทำลายมันหมดเลย มีฝรั่งคนหนึ่งมาจากอเมริกาคนหนุ่มด้วยมาปฏิบัติ เขาชื่อทราวิส แต่เด็กบ้านนอกเรียกยากมากพวกกูตั้งชื่อให้เป็นเทวาเป็นเทวดาเลยเพราะคนไทยเหอะจะไปตามฝรั่งแม่งเป็นเทวา มันติดยามามันก็ ศึกษาอะไรมันก็มาที่นี่มาปฏิบัติพวกกูว่าเทวา เราอยู่ริมเขื่อนนะ ถ้าวันใดเธอไปจับปลามาได้ตัวหนึ่งใหญ่ขนาดนี้ เธอจะเก็บไว้ยังไงกินนานที่สุดมันก็นั่งคิดมันบอกว่าแล่เป็นชิ้นๆเอาพลาสติกแรปมาแล้วก็ไปแช่แข็งไว้มันจะกินอะไรก็ออกมาถ้ามีโรงงานทำปลากระป๋องก็ทำไปนะกินนานที่สุดของเขานี่คือวัตถุนิยม ทีนี้หันมาถาม ครูอ้อมตอนนี้เป็นครูแล้วล่ะสมัยก่อนเป็นเด็กนักเรียนเป็นเด็กบ้านนอก บอกครูอ้อมถ้าครูอ้อมหาจับปลามาได้ตัวหนึ่งจะทำยังไง เด็กบ้านนอกไม่ต้องคิดเขาบอกแบ่งเป็น4 ชิ้น ชิ้นที่ดีที่สุดเนี่ยเอาไปทำอาหารเลี้ยงพระ ชิ้นที่ดีที่สองเอาไปให้ข้างบ้าน ชิ้นที่ดีที่สามเราเอามาบริโภค ชิ้นที่ดีที่สี่เอามาตากแห้งเอาไว้กินวันหน้า กินข้ามภพข้ามชาติแล้วไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแก้ปัญหาเรื่องสังคมชุมชนด้วยฉันรักเธอเธอรักฉันฉันให้เธอเธอบัดนี้สังคมชุมชนล่มสลายหมด เอ๊ะมันซื้อมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ อิจฉาฉันก็เอาด้วย ซื้อกระบะรุ่นใหม่ฉันก็เอาด้วย ตอนนี้กลายเป็นทุกคน แข่งกันตาย เพราะครูอยู่อเมริกานะเรียน high school อยู่พวกนั้นเขาก็ส่ง credit card มาให้เครดิต 2,000 เหรียญ เขาไม่ชอบเขาไม่เชื่อคนมีเงินสดเขาเชื่อคนเป็นหนี้ นะ ส่งเสริมให้มีเงินบริโภค พอจบมาปุ๊บอย่างน้อยๆทุกคนต้องมีรถคันหนึ่งไปขับทำงาน เป็นหนี้4 ปี 5 ปี พอแต่งงานปุ๊บบ้านหลังหนึ่ง30 ปีตลอดชีวิตเลย เราเงินอนาคตมาใช้เลย ก็เป็นโรคหวาดผวากลัวตกงาน ชีวิตเราอิสระไหมไม่อิสระ นั่นกับความคิดแบบวัตถุนิยมทุนนิยม วัตถุนิยมทุนนิยมมันไม่ได้ผิดถ้าเราทำพอดี เผด็จการก็ไม่ได้ผิดถ้าเรารู้จักทำคอมมิวนิสต์ก็ไม่ได้ผิดมันเป็นแค่เทคนิคในการบริหารมันอยู่ที่คนบริหารนั้นมีปัญญาไหม เพราะคุณต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเสียเวลาไปเดินตากแดดเราไปดูนะเราจะได้อานิสงส์เราจะได้เห็นธรรมะ ไม่ใช่เป็นแสวงหาวิธีการเฉยๆถ้าพี่น้องจำได้สมัยที่ โอท็อปเฟื่องฟู ที่นี่พ่อครูพาชาวบ้าน4 ดาว 3 ดาว 5 ดาวเต็มไปหมด นะ ตอนนั้นน่ะก็ไปก๊อปปี้กันไปดูงานโอ้ไปทำวายนะกลับมาเธอก็วายตอนนี้วายวอดหมดแล้ว ความรู้เกิดจากการไปก๊อปปี้ไปเลียนแบบเขา ตอนนี้การศึกษาสอนเด็กเราใช้รุ่นใหม่ ใช้รุ่นใหม่เก่งมากเด็กไทย เราไม่สอนเด็กเราสร้างรุ่นใหม่ เราเป็นไทยอยู่ดีๆสอนเด็กให้เป็นทาสหมด ทั้งที่เรามีสิ่งที่พิเศษที่สุดในโลก คนไทยไม่ใช่คนโง่เรามาเกิดอยู่ในจุดศูนย์สูตรที่ว่าอบอุ่นมากอุดมสมบูรณ์ จริงๆแล้วเราเป็นเมืองเกษตรโดยธรรมชาติแล้วทำไมไม่พัฒนาต่อยอดเกษตร